สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ไปถึงไหนแล้วบ่อ 2 ไร่ฮะ วันนี้ เริ่มตักถอยหลังมาแล้วนะ เริ่มตักถอยหลังมาแล้วครับ เมื่อวานนี้ ที่บ่อฝนตกหนักครับลมแรงด้วย ช่วงประมาณสักบ่ายโมงฮะ ก็เลยพากันจอดเลย ไม่ได้ทำงานต่อครับเมื่อวาน ไม่อยากวิ่งครับเพราะว่ากลัวดินมัน เปื้อนไปติดถนน ทำให้ผู้คนสัญจรไปมาลำบากครับดินติด เปื้อนติดถนนเยอะมันจะลำบาก เวลามันแห้งมาฝุ่นมันก็จะตลบอบอวน ก็เลยจอดครับ มาทำงานเช้าวันนี้กัน เดี๋ยวมาดูครับ นี่ฮะ ลงได้แค่นี้นะฮะ สุดๆแล้ว โอ้โหข้างล่างเป็นหินเลยนะ เนี่ยสีส้มๆนะฮะเป็นหินเลยนะฮะ เจาะไม่ได้ฮะ เจาะไม่เข้าแล้วเป็นหินแล้ว อีกอย่างหนึ่ง หินด้วยก็ไม่มีใครอยากจะเอาฮะถ้าเราไม่ไปถมที่กระถมสระนะ มันแข็ง เดี๋ยวอาร์มผมยิ่งมีปัญหาอยู่ด้วยเคยมีรอยร้าวครับ มีประวัติมาก่อนรอยร้าว เดี๋ยวกลัวมันจะแตกอีก ก็เลยเอาแค่นี้แหละขูดลงไปเจอหินครับ ความลึกก็ได้ประมาณนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็ดึง slope ให้ดึง slope ไว้แล้วก็มีคู เล็กเล็กน้อยฮะเล็กๆน้อยๆฮะไม่อยากให้น้ำมันไหลไปฮะไหลไปปุ๊บเดี๋ยว มันจะเซาะมันจะพังนี่ ดูอาจารย์ทุยเมื่อวานนี้แกเอียงเกินไป slope เอียงเกินไปครับผมบอกว่าโอ้ยอาจารย์ทุยมันเอียงเกินไปครับมันลาด อาจารย์ทุยก็เลยมาแก้ตรงนี้ให้ฮะข้างในแก้ไม่ได้แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะเจ้าของไม่ว่าอะไรนี่ก็เลยมาแก้ตรงนี้เพื่อมาให้ slope มันเอียงเกินไปฮะของเก่านี่มันเอียงเกินไปฮะมันลาดเกินไปฮะ เนี่ย เจาะได้แค่นี้แหละฮะ ไม่เข้าแล้วแข็ง เนี่ยเริ่มตักถอยหลังไปแล้วนะ สรุปแล้วบริเวณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เริ่มตักถอยหลังไปเรื่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆฮะ บ่อนี้ไม่ใช่ปัญหานะถ้าฝนตกมาฟ้าร้องก็วิ่งได้ แต่ที่เมื่อวานผมไม่วิ่งนี่เพราะว่าผมไม่อยากให้ถนนมันเปื้อน คนสัญจรไปมามันจะยากลำบากเดี๋ยวเขาจะบ่นเอา นี่ฮะดูร่องรอยอาจารย์ทุย มาดึง slope ให้มันชันกว่าเดิมครับของเก่ามันเอียงขึ้นไปฮะเนี่ย ถ้ามองงี้จะเห็นเลยว่า อันเก่านะมันเอียงขึ้นไปครับลาดเอียงขึ้นไป ก็เลยดึงเข้ามาหน่อยให้ slope เข้ามาในข้างในหน่อยฮะ อ่ะไม่ใช่วันนี้มันจะมาอีกแล้วเลยผู้รับเหมาฮะอากาศร้อนอบอ้าวซะเหลือเกินเมื่อวานเนี่ยโอ้โหทั้งลมทั้งฝนครับ หนีกันขึ้นหน้ารถกันไม่ทันเลย กำลังกินข้าวเที่ยงครับพักเที่ยงพอดี ต้องได้หอบจานข้าวขึ้นหน้ารถใครหน้ารถมันฮะฝนตกลมแรงด้วย เนี่ย ขุดตูแทบกระดกเลยนะ ความลึกก็ อยู่ประมาณเท่านี้ฮะเท่าที่เห็นนี่นะฮะ ได้แค่นี้นะครับบ่อนี้ ยังคงไปเรื่อยๆนะครับบ่อนี้ที่ลงยัง พอมีอยู่ฮะ พอมีไปได้เรื่อยๆอีก2 วัน 3 วันได้อยู่ฮะ ผมว่า กว่าจะหมดที่ลงก็ น่าจะถึงตรง กองเศษไม้แหละ ถ้าถึงกองเศษไม้นะผม สบายใจเลยโล่งเลยนะ ถ้าฝนมาอีกรอบหนึ่งอะหรือหนักๆอะ ยังไงยังไงก็มันก็ ไม่ท่วมถึงนั่นหรอก น้ำมันน่าจะเต็มบ่อตรงนี้ก่อนฮะ อาจารย์ทุยก็ ขับให้ผมได้อีกแค่ 2-3 วันครับ เดี๋ยวต้องลาแล้ว ลาไปบวชลูกชายนะ ไม่ใช่ตัวเองลาไปบวชนะ ลูกชายบวชครับจะต้องไปจัดเตรียมงาน ขับให้ผมได้อีกประมาณสัก3 วันนี่แหละ เสร็จงานบวชแล้วค่อยกลับมาใหม่ฮะ เดี๋ยวคอยติดตามดูว่าใครจะมาขับเจ้าก้านยาวแทนฮะ ช่วงอาจารย์ทุยลาไปบวชลูกชายฮะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแกขอลาอาทิตย์หนึ่ง เตรียมงานเก็บงานประมาณอาทิตย์หนึ่งฮะเดี๋ยวก็กลับมาขับเจ้าก้านยาวเหมือนเดิม เดี๋ยวเราคอยติดตามว่าช่วงที่อาจารย์ทุย พักไปบวชลูกชายเนี่ย ใครจะมาขับเจ้าก้านยาวแทนนะ อ่ะบรรยากาศเริ่มครึ้มแล้วฮะ ตะกี้แดดออกจ้าร้อนก็ร้อน เขาว่าพายุฤดูร้อนครับ แข็งจริงๆนะเป็นแผ่นเลยฮะ ผมก็เลยว่าเอาแค่นี้แหละเพราะว่าถ้ามันเป็นหิน เจาะเข้าไปปุ๊บ เวลาหัวหน้าแม็กเก็บงานให้เขาอ่ะ มันเก็บไม่สวยเลย เพราะว่ามันจะมีหินด้วย หินนี่แหละจะทำให้เก็บไม่เรียบ ก็เลยว่าเอาแค่ประมาณนี้แหละ เศษเล็กๆน้อยๆหินผสมกันไปได้อยู่แต่หินเป็นแผ่นนี่คงจะไม่ไหว แต่บางที่มันก็ไม่มีหินนะ อย่างตัวเมื่อกี้เนี่ยแต่บางที่มันก็มีหินนะ แต่ผมก็เลยว่าเอานี่แหละ เดี๋ยว ก้นบ่อเขาจะไม่เสมอ ก้นบ่อจะไม่เรียบแต่บางจุดก็เจาะได้ลึกกว่านี้นะ กว่าจะเจอหินแต่บางจุดมันก็เจอหินเลยอย่างเงี้ยสีส้มๆเงี้ยเจอหินเลย ก็เลยว่าเอาระดับนี้แหละไปเลย อย่าอีกอันหนึ่งลึกอีกอันหนึ่งตื้นมันจะไม่สวยก้นบ่อ บ่อลูกนี้นะผมว่าอนาคตที่น้ำใสแน่ฮะ สังเกตเลยนะบ่อไหนถ้ามีหินน่ะ มีลูกรังอ่ะ ส่วนมากอ่ะน้ำจะใสฮะ ไม่ต้องใส่อะไรนะมันจะใสเองฮะโดยธรรมชาติ อาวุธประจำกาย กินมาหลายคำแล้วถึงเวลาแคะแล้ว นี่แกจะเดินไปเหยียบท่อนไม้นะ ให้กระดกหน่อยฮะ แล้วก็แคะ แคะฟันครับนี่แคะบุ้งกี ไม้อันนี้ผมขนมาจากอีกที่หนึ่งนะ อาจารย์ทุยบอกว่ามันแข็งดีมันเหนียวดี แบกกันมานะฮะขนใส่รถหกล้อมาให้เลยชอบไม้อันนี้ฮะอาจารย์ทุยบอกว่ามันแคะง่ายดีมันเหนียวและไม่หัก บางท่อนนี่แคะไปแคะมาหักฮะแต่อันนี้อยู่คงทนจริงๆครับไม้ท่อนนี้ ไม่รู้ว่าจบบอนี้อาจารย์ทุยจะให้ผม เอาไปด้วยอีกหรือเปล่า <laughs> แต่ผมขนมาจากอีกบ่อหนึ่งนะอันเนี้ย ตอนที่เสร็จอีกบ่อหนึ่งครับ เสร็จบ่อนั้นก็เลยขนมานี่เลย บอกแคะดีอันนี้แคะดี อ่ะนี่แกะตะเกียงเลย อ่ะ หันมาเปิดประตูสูบยาอาจารย์ทุย งานถมสระเรายังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จเลยแต่ได้ไป ครึ่งหนึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้วครับเมื่อวานนี้มัวแต่ไปเก็บงานกบคลองฮะ งานกบคลองเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่งานกบสระงานกบสระ ได้เกือบครึ่งแล้วนะฮะเกือบครึ่งบ่อแล้ว เดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายหน้างานให้ดูฮะ อ่ะสรุปแล้ววันนี้ เจ้ากันยาวก็ยังอยู่ที่บ่อ 2 ไร่เช่นเคยฮะ แต่ความลึกเจาะได้แค่นี้นะฮะ ได้แค่นี้สุดแค่นี้ฮะเริ่มเก็บถอยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า บ่อลูกนี้ บ่อ 2 ไร่แล้วนี่ จะเสร็จจบไหมเหลือเวลาอีกเดือนหน้าอีกเดือนนึงครับว่าจะเสร็จไหม เนี่ยบ่อลูกนี้ถ้าเสร็จนี่คือ ผมเก็บหมดทุกๆบ่อเลยนะที่เปิดไว้ในฤดูกาลนี้ เก็บหมดเลยฮะ ไม่มีเหลือเลยฮะ เหลือแต่บ่อที่จะพร้อมที่จะเปิดใหม่แค่นั้นเองฮะไอ้บ่อที่พร้อมที่จะเปิดใหม่นี่เสร็จตอนไหนก็ได้เจ้าของไม่ว่าแต่บ่อเก่าๆที่เปิดเอาไว้ จบหมดเลยนะถ้าบ่อลูกนี้เสร็จนะฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่า สวัสดีครับ